ตัวแล้ว ท่านนำส่งเจ้าหน้าที่ตามกฎอัยการศึก นะครับ ใครเป็นคนแจ้ง เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมตัวหรือ เจ้าหน้าที่ของฐานพราน 41 ที่ท่านนำตัวไปส่ง นะก็ตรงนี้เนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าที่ชุดควบคุมตัวนะครับ เจ้าที่ของงานที่ควบคุมตัวเป็นคนแจ้งนะครับ ก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรนะตอนนี้ก็เข้าที่แล้วนะฮะทีนี้มันจะเกิดปัญหาก็คือว่า เมื่อเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมตัวตาม กฎอัยการศึก แล้วมันครบระยะเวลา 7 วัน ท่านจะต้องส่งต่อตาม พระราชกำหนด บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน คือท่านต้องส่งไปหน่วยอื่นต่อ เช่นส่งไป ซักถาม ตรงนี้ต้องแจ้งไหมคำตอบคือแจ้งครับ ท่านต้องแจ้ง เมื่อพ้นการควบคุมตัวนะครับ ต้องแจ้ง นะแต่ เมื่อไม่กี่วันนี้ก็มีการโทรมาสอบถามอัยการว่าควบคุมตัวอยู่ 41 แล้วจะต้องควบคุมตัวตามพรกต่อ ต้องแจ้งไหม ผมก็ถามว่าการควบคุมตัวตามพรกในส่วนนี้ท่านควบคุมต่อหรือเปล่า หรือว่าส่งไปหน่วยงานอื่น ส่งไปซักถาม หรือว่าส่งไป ที่ค่ายอิงคยุทธ ส่งไป 43 หรือว่าส่งไปขกท ท่านบอกว่าท่านควบคุมตัวต่อ อย่างนี้ไม่ต้องแจ้งนะครับ เพราะว่าถือว่ายังเป็นเจ้าหน้าที่ชุดเดิมอยู่ ท่านควบคุมตัวต่อได้เลย ไม่ต้องมาแจ้ง แต่ว่าถ้าท่าน ครบตามพรกแล้วจะใช้วิอาญาอันนี้ต้องแจ้ง นะครับ เจ้าที่ที่ควบคุมตามวิอาญาต้องแจ้งนะครับ ถ้าที่ท่านรับตัวเพราะท่านต้องแจ้งเลย ก่อนที่จะส่งให้พนักงานสอบสวนนะฮะ